สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ 8 ธันวาคมนะครับ 8:39 น.นะครับเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับ XAU นะครับเมื่อคืนนะครับ มีประกาศตัวเลขสำคัญนะครับตอน 20:30 น.นะครับเป็นบวกกับ ทองคำนะครับทองคำน่าจะปรับขึ้นมาก่อน นะครับในขณะที่ดอลลาร์ปรับตัวลงนะครับภาพเมื่อคืนนะ มันเป็นการเด้งกลับมาในทิศทางนี้นะครับ ถ้าเราถอยกลับมาดูภาพเมื่อตอน กลางวันนะครับ XAU เคยย่อลงมาถึง 1766 นะครับหลังจากนั้นก็มียก high ยก low นะมีโอกาสแบบขึ้นแบบนี้นะครับลักษณะที่ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นแค่การเด้งนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสจะไม่ผ่านหัวที่เขาลงมานะครับ มีโอกาสจะไม่ผ่าน 1792 นะครับแล้วก็อาจจะมีแรงขายลงมาที่ทางนี้นะครับ ภาพเช้านี้นะครับภาพเช้านี้น่าจะเป็น นะครับการที่เขาปรับลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพเมื่อเช้าก็คือเขาเริ่มจะย่อจากแนวสำคัญลงมานะครับถ้าใน detail ลองๆเนี่ยเราจะเห็นว่า นะครับ low ของเมื่อวานนะฮะแล้วก็ high ของเมื่อคืน นะครับลักษณะที่เขาขึ้นมาเนี่ยขึ้น1ย่อ2ขึ้น3ย่อ4ขึ้น5ตรงนี้มีโอกาสจะเป็นปลายเทรนนะ พอเป็นปลายเทรนเนี่ย คาดว่า มันยังมีโอกาสจะลงมาได้นะครับถ้าวันนี้เราเห็นว่า เขาขายลงมานะครับแล้วก็มาหลุด low ตรงนี้แสดงว่าเขาจะลงต่อนะครับภาพก็คือการจะลงแบบนี้ลงมานะครับแต่ว่าใน detail ลองๆเนี่ยเขาอาจจะทิ้งลงมาก่อนนะ อาจจะมีเด้งบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะค่อยๆลงมานะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู รูปล่าสุดกันนะครับเมื่อกี้คำถามนะครับ มีคำถามนะครับของใครบ้างนะ ของคุณโสพลนะให้ sell เลยหรือรอเด้งนะครับคือตอนนี้ตอนที่คุณโสพลถามเนี่ยผมคิดว่ามันลงมาแล้วนะครับแต่ถ้าเรายัง sell อยู่ก็ ให้เขาเด้งไปให้เราได้เปรียบนิดนึงก็ sell ลงมานะครับเอาถ้างั้นเราดู XAU ล่าสุดนะครับ ผมอธิบายภาพย้อนหลังนิดนึงนะครับภาพย้อนหลังก็คือ ก่อนหน้านี้นะครับ XAU เขาลงมาชันๆแบบนี้ นะครับหลังจากนั้นก็มียก high ยก low นะครับเป็นภาพเมื่อคืน นะครับภาพของเมื่อคืนเนี่ย ที่ผมวัดตัวเลขให้ดูนะมันมาจากนะครับเราวัดเทียบขึ้นไปแบบนี้ นะครับใช้ Fibo ตัวนี้นะ Trend Base Fibonacci นะครับคลิก low นะครับคลิก high นะครับคลิก low ที่ยก นะครับเมื่อคืนก็ขึ้นมาเกือบ168%นะในภาพรองๆเนี่ยเราเห็นว่าเขาขึ้นมาแบบนี้ นะครับจากตำแหน่งนี้ไปนี่นะ เขาขึ้นเป็น trending นะครับขึ้น1นะคิดว่าขึ้น1ตรงนี้ แล้วก็ย่อ2ขึ้น3ไปนะครับย่อ4แล้วก็ขึ้น5ไปเนี่ยอันนี้จบรอบหนึ่งรอบเล็กตรงนี้นะ พอจบรอบเสร็จนะครับเราตี ตัว trend line นะเชื่อม low กับ low ไว้ สังเกตว่าเขาหลุดไปใช่ไหมแล้วก็มีเช้าเนี่ยมีขายลงมานะครับมีโอกาสจะขายลงมาก่อน นะครับพอขายลงมาก่อนเนี่ยเห็นเด้งทีหนึ่ง พอเด้งเนี่ยสังเกตว่ามันไม่ผ่าน high นะครับก็มีโอกาสจะลงสั้นๆก่อนนะแต่ถ้าเราดูในภาพใหญ่เนี่ย ถามว่ามันจะลงไปแถวไหนนะครับ เราก็จะวัดจากเทียบจากชุดใหญ่แบบนี้นะ แล้วก็เอามาวางที่นี่นะครับ ถ้าตรงนี้คือจุดเริ่มต้น อันนี้คือ 1 อันนี้คือ 2 อันนี้คือ 3 อันนี้คือ 4 เราจะวัดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าในกรณี ที่มันลงมา อันนี้เป็น A นะครับ อันนี้เป็น B แสดงว่าชุดนี้มีโอกาสเป็นคลื่น C นะ มันจะลงเป็น 1 2 3 4 5 เนี่ยทิศทางลงทางนี้ ถ้ากรณีที่เป็นแบบนี้นะครับ แนวที่พอจะลงถึงนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาหลุดตัว 1768 มาผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะลงมาทาง 62 55 หรือว่า 46 แต่ถ้าต่างออกไปก็คือว่าไอตัวการเคลื่อนที่มันเป็นแบบนี้แทน มันเป็นแบบว่า อันนี้ 1 อันนี้ 2 นะครับ อันนี้เป็น 3x นะครับ และที่เด้งชันๆเนี่ยเป็นคลื่น C แสดงว่าเราต้องวัดจากชุดนี้ลงมา 2 3 วาง 4 ถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยนะครับ อาจจะลงได้แถวแถว 58 หรือ 60 นะครับ แบบแรกนะครับ ถ้าเป็นแบบแรกมันจะลงลึกกว่า แต่ถ้าแบบหลังเนี่ยมันอาจจะลงมา ใกล้ๆ 60 แล้วก็เด้งนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าใคร sell มาแล้วนะ ถ้าเรา sell กันมานะครับ หรือว่าเด้ง sell เนี่ยนะครับ จริงๆ ถ้า stop loss เนี่ยเหนือ 1791 เรา stop loss นะ แต่เอา make sure นะครับ มีอีกหัวหนึ่งตรงนี้ นะครับ ถ้าเด้งผ่าน 1793 เนี่ย เรามีโอกาสผิดทาง แต่ถ้าถามตอนนี้ก็มีโอกาสลงมานะครับ ก็มีโอกาสจะลงทางนี้นะครับ ภาพของ XAU กลางวันนะ คาดว่าจะเป็นค่อยๆ ปรับลงมาทางนี้นะครับ อาจจะมีเด้งบ้าง แต่จะยังไม่ทำ high ใหม่นะครับ เดี๋ยวภาคบ่ายเราดูอีกที นะครับทีนี้เราดูปฏิทินนิดนึงครับ ปฏิทินนะฮะ ช่วงกลางวันมันจะมีอีกทีตอน เที่ยงวันนะครับ เป็น JPY นะ แล้วก็ ฝั่งยุโรปมี 1 นะครับ 1 ค่า อันนี้ ระหว่างวันมีค่าแค่ JPY นะครับ ตอนเที่ยงแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นตอนภาคค่ำหมดเลยนะ ฉะนั้นนะครับนัยสำคัญผมคิดว่าเป็นภาคค่ำนะ เดี๋ยวเราดู อัปเดตภาคค่ำอีกทีนะครับ แต่ว่าระหว่างวันตอนเที่ยงผมจะดูตัว JPY อีกทีนะ แล้วก็ถ้าใครติดตรงไหนพิมพ์ไว้นะ เพราะว่า มันแนวโน้มหลักมันอาจจะเป็นแค่ย่อนะ แต่ว่าในเริ่มรองมันน่าจะลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆปรับพอร์ตไปนะครับ ถ้าพอร์ตเรา นะครับ มี margin เหลือเดี๋ยวค่อยหาตำแหน่งเข้าใหม่ก็ได้ นะครับไอเดีย XAU ภาคกลางวันประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ